ในการสร้างสรรค์ให้สงขลาเป็นเมืองที่น่าอยู่ เราต้องจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องผลักดันให้สงขลาเป็นเมืองแห่งเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สิ่งแวดล้อมยั่งยืน สังคมเป็นสุขคำว่า เศรษฐกิจสร้างสรรค์ เรายังเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำความเข้าใจก่อนว่าเราต้องการให้ทุกคนทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจหรือพลเรือนหรือ ตำแหน่งนักธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ต่อไปนี้ถ้าทุกคนทำธุรกิจแบบสร้างสรรค์ไม่เอาเปรียบกันไม่กินแรงกันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนและทำทุกอย่างก็เพื่อเพื่อนรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยผมว่าสังคมเราก็คงจะมีน่าอยู่และสังคมก็เป็นสุขและสิ่งแวดล้อมก็ยั่งยืนนั้นในทิศทางของมูลนิธิชุมชนเราต้องการบูรณาการต้นทางก็คือเกษตรกรผู้ทำการผลิต และก็กลางทางนักธุรกิจก็ดีและปลายทางผู้บริโภคก็ดีโรงแรมโรงเรียนโรงพยาบาลทุกหน่วยที่เราจะบูรณาการร่วมกันเนี่ยเราต้องการที่จะให้คนสงขลากินอาหารด้วยความปลอดภัยเพราะฉะนั้นต้นทางเกษตรกรเองก็ต้องทำแบบเกษตรอินทรีย์ก็ดีเกษตรปลอดภัยก็ดีนะครับแล้วก็ต้องการที่จะให้นักธุรกิจก็ดีหรือสหกรณ์ก็ดีกลุ่มเกษตรกรก็ดีนะครับรวมตัวกันเพื่อทำการผลิตและทำการ คัดแยกและทำการส่งต่อไปยังผู้บริโภคซึ่งจะเป็นการรวมศูนย์เพื่อให้เกิดความร่วมมือร่วมใจกันในการสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เกษตรกรอยู่ได้นะครับนักธุรกิจอยู่ด้วยความ ก็เรียกว่ามีธุรกิจที่แน่นอนและนอกจากนั้นแล้วเราคิดว่าถ้าคนสงขลารักกันนะครับธุรกิจต่างๆที่เราทำแล้วไม่เอาเปรียบผู้อื่นเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์เกิดคุณค่ากับสังคมเพราะฉะนั้นในเรื่องของเศรษฐกิจ ปลอดภัยเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้คำว่าปลอดภัยนะครับเพราะว่าเกษตรอินทรีย์มันต้องลงทุน เยอะและคนก็ทำน้อยแต่ถ้าเราเป็นเกษตรปลอดภัยเนี่ยเราก็สามารถที่จะตรวจสอบทานได้ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้องการบูรณาการต้นทางในการที่จะต้องไปตรวจแปลงดูแลความเข้มข้นดูแลความจริงและก็ตีแผ่ให้ ทุกคนได้รู้ว่าของเรานั้นเป็นโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่ออยู่ได้อย่างมี ความสุขและก็ทำให้สิ่งแวดล้อมยั่งยืนเพื่อเป็นการสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นนักธุรกิจก็ดีพ่อค้าประชาชนก็ดีผู้บริโภคก็ดีก็จะรวมตัวกันเป็นหนึ่งมาร่วมคิดร่วมทำร่วมตัดสินใจและร่วมรับผิดชอบร่วมกัน ก็จะส่งผลให้เราสามารถอยู่ได้ในสังคมที่เขาเรียกว่าดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
ภารกิจของเทศบาลเมืองเขาลูกช้างเนี่ยนะครับได้ร่วมมือกับภาคีหลายๆภาคส่วนนะครับโดยการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารในชุมชนและก็การฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากชุมชนโดยหัวใจสำคัญก็คือเทศบาลเมืองเขาลูกช้างนะครับและก็กลุ่มอาชีพ ต่างๆที่มาจดทะเบียนขึ้นตรงกับสหพันธ์กลุ่มอาชีพเขาลูกช้างของกองสวัสดิการสังคม แต่ทีนี้โจทย์ของการส่งเสริมอาชีพคือทำยังไงให้เขาเกิดรายได้นะครับ และก็เราเน้นเรื่องการมีส่วนร่วมในสังคมชุมชนนะครับ ก็เลยพัฒนาเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคม ประเด็นหลักเราเน้นให้ชุมชนเขาเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจ การเป็นหุ้นส่วนเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นผู้เข้าอบรม นะครับ แต่เป็นหุ้นส่วนในธุรกิจนี้หมายถึงว่า ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมและสามารถ รวมตัวกันในการประกอบอาชีพได้จริง เป็นมิติใหม่ในการบูรณาการร่วมกัน และก็แนวความคิดใหม่ๆนะครับ ต้องขอขอบคุณหลายๆหน่วยงานที่ ที่ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือนะครับ
สำหรับทางบทบาทของเทศบาลนะคะที่ดูแลชาวบ้านแล้วก็ดูแลกลุ่มอาชีพด้วยความโชคดีนะคะที่ ยู เอ็น ดี พี ได้เข้ามาสนับสนุนได้มาส่งเสริมนะคะทำให้สร้างความเข้มแข็งของกลุ่มเพิ่มมากขึ้นทางเทศบาลก็ร่วมมือกันลงไปเยี่ยมกลุ่มทุกกลุ่มไม่ใช่ว่าเราจะให้เงินไปเฉยๆแต่มีการให้ความรู้มีการประชุมมีการอบรมอาจารย์มหาวิทยาลัยเข้ามาให้ความรู้นะคะทางเทศบาลก็ลงประเมินที่กลุ่มจริงลงไปเยี่ยมกลุ่มจริงไปติดตามดูว่ากลุ่มที่ที่ทำอยู่เป็นอย่างไรมีปัญหาอะไรบ้างไหมที่ชาวบ้านต้องการจะให้ช่วยเหลือชาวบ้านก็มีรายได้เพิ่มขึ้นและกลุ่มก็เข้มแข็งขึ้นจากการติดตามประเมินก็สามารถต่อยอดไปได้อีกทางเทศบาลก็อาจจะประสานต่อในแนวทางที่ทาง ยู เอ็น ดี พี ได้มาแนะนำได้มาให้ความรู้แล้วก็พอชาวบ้านเนี่ยกลุ่มอาชีพสำคัญที่สุดก็คือการตลาดเพราะถ้าเขาผลิตแล้วขายไม่ได้ก็มันก็จบค่ะทำยังไงให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ส่งเสริมต่อในเรื่องของการค้าขายแต่ตอนนี้สามารถขายได้ทางออนไลน์ทางช่องทางที่เพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถขายได้ไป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 ไกลมากขึ้นไปได้ทั่วประเทศอย่างนี้เราก็ดีใจมากที่ชาวบ้านอยู่ดีกินดีแล้วก็มีความสุขมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เรื่องที่สำคัญที่อบต.ท่าข้ามทำอยู่ขณะนี้นะครับเรื่องเกษตรสุขภาพและอาหารสุขภาพเนี่ยโดยเฉพาะ ผมรณรงค์ให้ชาวบ้านเนี่ยได้เลี้ยงไก่พื้นบ้านไว้เพราะว่าไก่พื้นบ้านมันจะหมดไปในในบ้านเรานะครับไก่พื้นบ้านหรือไก่พื้นถิ่นนะครับที่เรามีอยู่ไก่บ้านๆเนี่ยนะครับ ถ้าเรารณรงค์แล้วเนี่ยนะครับ คิดว่าอาหารการกินหรือความปลอดภัยมันจะเหนือกว่าไก่คอกหรือไก่ขาวนะครับก็อันนั้นเป็นสิ่งที่รณรงค์อยู่ในขณะนี้ เรื่องที่สองรณรงค์มานานแล้วนะครับ โดยเฉพาะการปลูกผักอินทรีย์เพราะว่าหลายคนพี่น้องเกษตรกรยังใช้ เรียกว่าสารยาฆ่าแมลงนะครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ยเคมีค่อนข้างสูงนะครับก็พยายามที่จะ ให้เกษตรกรเนี่ยได้ได้ทำปุ๋ยใช้เองแล้วก็ลดการพึ่งพาจากภายนอกโดยเฉพาะเรื่องสารเคมีหรือยาพ่นยาฆ่าแมลงนะครับซึ่งเรามีวิธีการ ชีวพันธุ์ก็ให้ชาวบ้านเรียนรู้แล้วก็ มีแปลงนะครับเป็นตัวอย่างที่ในสำนักงานเลยนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นผักอินทรีย์เราได้รับการรับรองจากหน่วยงานรับรองว่าเราเป็น เป็นผักอินทรีย์แท้ๆนะครับที่รณรงค์ให้ชาวบ้านทำและอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่โดยเฉพาะ ทำเรื่องวัฒนธรรมภูมิปัญญาโดยเฉพาะตั้งไว้ว่าโนราท่าข้าม รากง่าวิถีถิ่นอัตลักษณ์งานศิลป์ สืบสาน มรดกโลกอันนี้ทำเป็นระบบนะครับทำมานานแล้วด้วยนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่หลักสูตรในสำนักงานอบตท่าข้ามและก็กับโรงเรียนด้วยนะครับ หลักสูตรนอกจากหลักสูตรแล้วเราเรียนทุกวันอาทิตย์นะครับ โดยมีครูแล้วก็ร่วมกับ สถาบันการศึกษามทรศรีวิชัยมาเป็นวิทยากรสอนให้เราแล้วก็ทำเป็นระบบไม่ว่าเป็นไหว้ครูโนราก็ตามและหลังจากนั้นนะครับ คุณแม่มาส่งลูก เรียนโนราแล้วคุณแม่ก็ทำสร้อยลูกปัดโนรา เด็กๆก็มีรายได้นะครับโดยเฉพาะไปงานต่างๆเนี่ยนะครับทาง งานแต่งงานงานเกษียณงานงานเกือบทุกงานนะครับเขาก็รับไปแสดงโนราเราก็มีลูกคู่เป็นเด็กๆนะครับแล้วก็เด็กรำโนราได้ได้ได้มาตรฐานว่าว่างั้นนะครับแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่นะครับเราก็ตั้งกลุ่มลูกปัดโนรานะครับลูกปัดโนราเนี่ยเป็นรายได้ทำไม่ทันเลยนะครับตอนนี้ก็เราก็ได้ไปเรียนรู้จาก นักออกแบบระดับโลกเลยนะครับน้องเนติพงษ์ที่ระโนดอันนั้นเป็นครูให้เราแล้วก็เราทำผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เรียกว่าตั้งแต่ เด็กนะหลักสูตรในโรงเรียนแล้วก็ลูกๆก็มีรายได้และคุณพ่อคุณแม่ก็มีรายได้หรือว่า สองสามเรื่องนะครับที่อยากจะเรียนในวันนี้ว่า ไม่ว่าเกษตรอินทรีย์นะครับหรือไก่พื้นบ้าน และ วัฒนธรรมภูมิปัญญาโนราท่าข้ามก็เป็นสิ่งที่เป็นความดีงามของท้องถิ่นครับ
ความคืบหน้าของการจัดกิจกรรมเกษตรอัตลักษณ์โดยเฉพาะพืชอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่เราได้เอาทุเรียนพื้นบ้านเป็นกรณีศึกษาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้เนี่ยทาง เครือข่ายเกษตรยั่งยืนจังหวัดสงขลาแล้วก็สภาทรัพยากรพันธุกรรมพื้นบ้านเรามีความคืบหน้าตรงที่ ทุเรียนที่เราจัดประกวดได้คัดเลือกนำสู่การจดทะเบียน ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองพันธุ์พืชปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คือ สองพัน นะครับก็คือพันธุ์ พิกุลกิน กับพันธุ์ทองลำพันธ์นะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนของคุณหมัดนะฮะในตำบลเขาพระ อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาขณะนี้เข้าปีที่สองกำลังคืบหน้าไปสู่ปีที่สามก็คือการจดทะเบียนองค์กร อนุรักษ์พันธุกรรมพืชแล้วก็การ ลงทะเบียนเพื่อจดทะเบียนตามกระบวนการซึ่งคงใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งปี ประเด็นที่สองที่คืบหน้าไปในปีนี้นะครับก็คือเราได้ขยับเรื่องทุเรียนพื้นบ้านเข้าสู่สวนสมรม เราตั้งเป็นชมรมรักสวนสมรม แล้วก็ชมรมนี้จะเป็นชมรมที่ช่วยขับเคลื่อนทำให้ระบบการปลูกทุเรียนเนี่ยมีภาพของ ระบบสวนที่เราเรียกสวนสมรมเข้ามา แล้วก็ประเด็นที่สามที่คืบหน้าไปอีกนิดนึงก็คือเรากำลังคิดว่าสวนสมรมซึ่งเป็นมรดก ทางสังคมเป็นมรดกของชุมชนควบคู่ไปกับทุเรียนพื้นบ้านซึ่งเป็นเราถือว่าทุเรียนพื้นบ้านเป็นพืชสังคมเนี่ยเรากำลังจะนำสู่การจดทะเบียน ที่เรียกว่าจดทะเบียนภูมิปัญญาทางและวัฒนธรรมกับยูเนสโกนะครับซึ่งขณะนี้ถือว่าเป็นเริ่มขั้นตอนแรกภายในสิงหาเนี่ยเราจะจัดสัมมนาเรื่องกระบวนการจดทะเบียน สวนสมรมไปสู่มรดกโลกด้วยครับ
เราก็ทำหน้าที่ตอนนี้ก็คือขับเคลื่อนเรื่องของการทำเรื่องชุดขององค์ความรู้ทำเรื่องเก็บเรื่องของภูมิปัญญาชุมชนว่าด้วยเรื่องการทำเรื่องของอาหารพื้นถิ่นแล้วก็เราก็ลงมายังพื้นที่นะครับในพื้นที่เนี่ยก็คือมาพบกับผู้ที่ผมใช้คำว่าผู้สร้างสรรค์นะผู้สร้างสรรค์อาหารในระดับของชุมชนพื้นถิ่นก็เพื่อจะทำเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่จะ เป็นข้อมูลที่นำไปสู่การทำข้อเสนอ ในการสมัครเข้าสู่เครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกของจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็บางส่วนที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือเราก็มาลงพื้นที่เพื่อดูเรื่องของต้นทางของอาหารเช่นตัววัตถุดิบเช่นวันนี้ที่เรามาเนี่ยคือในพื้นที่ของเสียนครเราก็มาดูต้นทางในเชิงของตัวของน้ำตาลโตนดแบบนี้ดูมาดูตลาดนัดมาดูเตาตาลมาดูคนทำอาหาร ซึ่งจริงๆวันนี้ก็เราก็มาเจอกับร้านป้าหนอมซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ที่ทำเรื่องของเอ่อเต้าคั่วทำเรื่องของข้าวยำซึ่งจริงๆก็ใช้วัตถุดิบในพื้นที่ท้องถิ่นเนี่ยครับแล้วก็มันเป็นอาหารที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสงขลา อย่างหนึ่งซึ่งถ้าใครมาสงขลาแล้วก็จะนึกถึงเต้าคั่วตรงนี้เองเนี่ยเราก็คิดว่างานของเราเนี่ยในเชิงการขับเคลื่อนเรื่อง เมืองสงขลาสู่เมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากจะสื่อสารให้กับสังคมได้รับรู้ก็คือเรื่องของการทำอย่างไรให้กลุ่มคน เล็กๆที่ทำหน้าที่เป็นผู้ สืบทอดเนาะเป็นผู้ดำรงรักษาภูมิปัญญานั้นเนี่ยเขาได้มีส่วนร่วมแล้วก็เขามีความภาคภูมิใจในการเป็นผู้มีส่วนในการ สร้างสรรค์อาหารเนี่ยไว้เป็นสมบัติของโลกด้วยนะครับเพราะผมถือว่าตรงเนี้ยมันเป็นเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมด้านอาหารที่เป็นส่วนหนึ่งของของมนุษยชาติเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนเมืองสร้างสรรค์เนี่ยเราก็จะเห็นคุณค่าของความเป็นคนเล็กๆอยู่ในพื้นถิ่นพื้นที่ที่จะทำเรื่องของการสร้างสรรค์อาหารนะครับสิ่งสำคัญมากๆก็คือเรื่องการมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นในการทำงานเนี่ยเราก็จะเดินเข้ามายังชุมชนพื้นที่เพื่อจะดูว่าแต่ละส่วนของภาคชุมชนพื้นที่ที่ทำเรื่องอาหารอยู่เนี่ยที่บางส่วนเขาก็เป็นต้นทางบางส่วนก็เป็นกลุ่มที่ขายอาหารซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่นที่อยู่ในชุมชนท้องถิ่นเนี่ยครับเล็กๆเนี่ยเขาได้มีส่วนร่วมกับเรื่องนี้ยังไงเพราะฉะนั้นในเชิงการขับเคลื่อนเนี่ยโดยภาพใหญ่เนี่ยเราวางบทหมายไว้ว่าสงขลาเนี่ยจะเป็นเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกด้านอาหารนะครับเราอยากให้เห็นคุณค่าผ่านคนในชุมชนคนในท้องถิ่นซึ่งเป็นคนสำคัญที่เป็นคนที่อนุรักษ์นะครับเป็นคนสืบทอดและเป็นคนที่ทำให้เรื่องของอาหารสงขลามันดำรงอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ครับผม
ภาคีเครือข่ายต่างๆเนี่ย ในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการขับเคลื่อน งานนะครับ ตามที่เรา เป็นข้อมติหรือข้อตกลงร่วมกันก็คือเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สังคมเป็นสุขสิ่งแวดล้อมยั่งยืนนะครับของจังหวัดสงขลา และช่วงนี้เองนะครับจังหวัดสงขลาก็มีเป้าหมายอีกหนึ่งอย่างก็คือเมืองสร้างสรรค์ ด้านอาหารสู่ยูเนสโกอันนี้นะครับก็ทางจังหวัดเองก็พยายามที่จะยื่น ในปีหกแปดนะครับเพราะงั้นเนี่ยในฐานะของสมาคม ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนสงขลาเองเนี่ยก็มีภารกิจในการที่จะไปช่วยขับเคลื่อน ในภาพของจังหวัดนะครับ แล้วก็ของภาคีเครือข่ายต่างๆเนี่ยที่จะให้เกิดในเรื่องของขบวนการการจัดการชุมชน อย่างมีระบบหรือมีคุณภาพนะครับในเรื่องของด้านเศรษฐกิจทีนี้ในด้านของเศรษฐกิจเองเนี่ยถ้ามองเนี่ยการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยมันคือการสร้าง ศักยภาพของคนนะครับ คนเนี่ยเป็นตัวสำคัญถ้าคนเนี่ยคุณมีคุณภาพและมีศักยภาพก็สามารถที่จะจัดการได้ ทีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ การพัฒนาแหล่งหรือพัฒนาพื้นที่เนี่ย ของชุมชนเนี่ย ให้มีความก็เรียกให้เป็นที่น่าสนใจหรือให้บุคคลเนี่ยได้มาเรียนรู้ กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ก็ดีนะครับมันจะต้อง สอดคล้องกับบริบทของ วัฒนธรรมชุมชน เรื่องของเศรษฐกิจชุมชน เรื่องของสังคมและก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการ พัฒนาในเรื่องของ ความรู้เนาะความรู้เนี่ยคงจะเป็นหลักแหละครับ ที่จะ เข้าร่วมกับภาคีเครือข่ายเนี่ยเพื่อยกระดับตัวชุมชนหลายๆชุมชนที่ทำเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยให้เกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการจัดการอย่างมีระบบอย่างยั่งยืนนะครับเพราะหนึ่งถ้าหากว่า การจัดการการท่องเที่ยวเนี่ยไม่มีระบบที่ชัดเจนหรือขบวนการที่ชัดเจนเนี่ยมันไม่เกิดความยั่งยืนอันนี้ก็น่าจะเป็นแผนของ ทางสมาคมที่จะขับเคลื่อนต่อไปในอนาคต
สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยจังหวัดสงขลาของเรานะครับเรามุ่งเน้นในสามมิตินะครับในการช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับมิติแรกเนี่ยคือในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับในเรื่องของการ upskill reskill ครับโดยกิจกรรมที่เราจัดที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นกิจกรรมในเรื่องของการอบรมผู้ประกอบการนะครับในเรื่องของโครงการ อบรมดิจิตอลออนไลน์นะครับในเรื่องของ TikToker นะครับให้ผู้ประกอบการเนี่ยสร้างตัวตนสร้างรายได้ในเวทีออนไลน์นะครับเพราะว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับว่าโลกปัจจุบันนี้เนี่ยธุรกิจออนไลน์เนี่ยต้องเข้ามาถึงตัวเรานะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในช่องทางที่ให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถมีรายได้เสริมเพิ่มเข้ามานะครับส่วนในมิติที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการตลาดนะครับการเข้าถึง สถานที่จัดจำหน่ายนะครับหรือว่าอีเวนต์ทางการตลาดต่างๆนะครับแล้วก็จัดอยู่สองโครงการนะครับในเรื่องของ Seafood Festival นะครับหรือเทศกาลปลากระพงนะครับสามน้ำเพราะว่าจังหวัดสงขลาของเราเนี่ยนะครับในเรื่องของปลากระพงเนี่ยต้องเรียกได้ว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับแล้วก็มีรสชาติที่อร่อยนะครับเป็นการส่งเสริมร้านค้าแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยให้เข้าถึงนะครับปลากระพงแล้วก็ทำให้ร้านค้าเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับส่วนโครงการที่สองเนี่ยเราก็จัดในเรื่องของเทศกาลฉือฉางนะครับเส้นทางวัฒนธรรมหรือว่าหาดใหญ่ฟู้ดเฟสติวัลนะครับก็จัดที่ถนนฉือฉางนะครับเป็นปีที่สามแล้วนะครับส่วนในเรื่อง มิติที่สามนะครับเป็นเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเนี่ยสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี จังหวัดสงขลาเรานะครับเราได้ มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกับธนาคาร ยู โอ บี นะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการหรือสมาชิกของเราเนี่ยสามารถมีสิทธิพิเศษนะครับหรือมีแหล่งเงินทุนที่สามารถตอบสนองความต้องการของทางผู้ประกอบการให้เขามีเงินทุนหมุนเวียนนะครับหรือมีเงินทุนในการทำธุรกิจเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ กิจกรรม ที่เราจะทำในอนาคตนะครับเป็นแล้วก็ร่วมกับทางสมาคมของโครงการไซวอล์กนะครับในการจัดกิจกรรมร่วมนะครับเป็นการจัดอีเวนต์ทำให้พื้นที่ในชุมชนเนี่ยสามารถมีรายได้โดยคล้ายๆจะเป็นตลาดวินเทจนะครับแล้วก็รางวัลในปีบริหารที่ผ่านมาเนี่ยสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี จังหวัดสงขลาของเรานะครับได้รับรางวัลสมาพันธ์ยอดเยี่ยมนะครับระดับประเทศนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรางวัลหนึ่งเดียวในภาคใต้นะครับที่เราได้รับรางวัลครับผม
ทุกท่านครับสงขลาของเรานั้นนะครับทุกวันนี้เราได้พัฒนาในการที่จะขับเคลื่อนไปสู่เมืองมรดกโลกวันนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่สิบแล้วนะครับที่เราเดินมาทีละก้าวทีละก้าวนะครับและมาเป็นปีที่สำคัญมากเพราะว่าขณะนี้คณะกรรมการที่ได้เขียนเอกสารเบื้องต้นของเราที่จะส่งไปยังยูเนสโกนะครับก็ได้สรุปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทางจังหวัดสงขลาก็จะได้ส่งเรื่องราวเหล่านี้นะครับผ่านจากจังหวัดเข้าไปยังคณะรัฐมนตรีและส่งยังยูเนสโกซึ่งก็ตั้งใจว่านะครับไม่เกินต้นปีหน้าเนี่ย ชื่อสงขลาจะไปปรากฏบนเอกสารเบื้องต้นของการเป็นเมืองมรดกโลกนะครับ ถ้าถามว่าทำไมสงขลาต้องเป็นเมืองมรดกโลกครับก็อย่างที่ทุกท่านได้รับทราบกันมาบ้างแล้วนะครับว่าประวัติศาสตร์เมืองสงขลาของเรานั้นสวยงามมากนะครับ ในคาบสมุทรสทิงพระการเกิดขึ้นของชุมชนโบราณตั้งแต่นะครับยุคเป็นพันๆปีนั้น เป็นชุมชนที่สำคัญมากในคาบสมุทรที่อุดมสมบูรณ์และค่อยๆเลื่อนไหลของเมืองนะครับมาสู่เมืองยุคซิงโกล่ายุคสุลต่านสุไลมานที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่เหมือนกับว่าเป็นความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดที่มีป้อมปืนป้อมปราการอยู่เต็มเมืองนะครับแล้วก็ไหลต่อมายังเมืองยุคที่คนจีนเป็นเจ้าเมืองคือสงขลาแหลมสนแล้วข้ามมายังเมืองสงขลาบ่อยาง ด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญเป็นเมืองท่าแห่งป้อมปราการ นะครับในฝั่งตะวันออกของแหลมมาลายูที่นักเดินเรือในอดีตประวัติศาสตร์นั้นได้บันทึกไว้มากมาย องค์ประกอบต้นทุนเหล่านี้ครับจึงทำให้สงขลาเราเดินหน้านะครับเพื่อที่จะได้เป็นมรดกของมนุษยชาติก็คือเมืองมรดกโลกครับ ถ้าถามว่าถ้าสงขลาเป็นเมืองมรดกโลกนั้นเราจะได้อะไรครับ ก็อย่างที่ท่านรู้อยู่แล้วนะครับว่าเมืองมรดกโลกที่อยู่ใกล้เราที่สุดคือปีนังปีนังในอดีตนะครับก่อนเป็นเมืองมรดกโลกนักท่องเที่ยวมาปีนึงพอๆกันนะครับกับสงขลาไม่ได้ต่างกันมากมายอะไรนักแต่เมื่อสงเมื่อปีนังเป็นเมืองมรดกโลกเนี่ยสถิติล่าสุดที่เราไปเช็คนะครับก่อนโควิดมาเนี่ยผู้คนจากทั่วโลกมาเที่ยวเมืองปีนังปีนึงไม่ต่ำกว่า สิบสอง ล้านคนนะครับมาเที่ยวในเส้นทางเมืองมรดกโลกครับกลุ่มคนเหล่านี้เขาจะไม่ไปเที่ยวออกนอกเส้นทางนะครับแม้เราจะบอกว่าเมืองสงขลาของเรานะครับสวยงามอย่างไรก็แล้วแต่ นะครับแม้จะห่างจากปีนังเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโล นะครับพยายามเชิญชวนให้คนที่มามาเที่ยวปีนังปีนึงตั้งสิบสองล้านกว่าคนมายังสงขลาเนี่ยไม่เป็นผลครับเหตุเพราะว่าคนเหล่านั้นเขามาเที่ยวเส้นทางเมืองมรดกโลกเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้คนที่มาเที่ยวปีนังปีหนึ่งมากมายขนาดนั้นเข้ามาสู่ประเทศไทยได้เราก็ต้องมีแหล่งมรดกโลกและด้วยเหตุนี้ครับ เราจึงยกระดับเมืองสงขลาขึ้นไปเพื่อที่จะได้เป็นเมืองมรดกโลกและเชื่อมต่อเส้นทางท่องเที่ยวโดยคาดหวังว่าถ้าสงขลาเป็นเมืองมรดกโลกเนี่ยการเคลื่อนนักท่องเที่ยวจากปีนังมาสู่สงขลาเนี่ยแหละครับก็ผ่านด่านชายแดนไม่ว่าจะเป็นด่านจังหลวนนะครับด่านเปตงด่านปะดังด่านนราธิวาสนะครับจังหวัดชายแดนทุกจังหวัดก็จะได้รับอานิสงส์ในการท่องเที่ยวเพราะแต่ละจังหวัดก็มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่สวยงามและนี่คือเรื่องราวที่สงขลากำลังเดินหน้าอย่างเต็มที่นะครับก็ต้องอาศัยพี่น้องสงขลานะครับเป็นพลังสำคัญเพราะถ้าสงขลาเป็นเมืองมรดกโลกเนี่ยนะครับไม่ใช่ได้ประโยชน์เฉพาะสงขลาแต่ประเทศไทยจะได้ประโยชน์อย่างมหาศาลครับ